สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีตอนรับเข้าสู่รายการคนคิดแล้วอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เรื่องราวที่กระผมจะนํามาเสนอมีชื่อเรื่องวันนั่งห้างกับตาทวยในปา่าขมิ้นเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ไปติดตามรับฟังกันได้เลยครับก่อนไปรับฟังผมขอคนอละหนึ่งไลค์และกดกระดิ่งเลือกไปที่ทั้งหมดเพื่อเป็นกําลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ในป่าดงพงไพรที่กว้างใหญ่ไพศาลภายในป่าก็มีเมฆไม้จำปูนและก็บริบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรป่ามันเป็นสถานที่ที่เก็บซ่อนความสวยสดงดงามของธรรมชาติมากมายรวมทั้งเหล่าสัสตว์ต่างๆที่อาศัยอยู่ในพื้นป่าแห่งนี้ด้วยความที่พวกมันเป็นเจ้าของพื้นที่จึงคุ้นชินและพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อหาล่าเหยื่อและเอาชีวิตรอดภายในป่า พื้นป่าที่ผมจะกล่าวถึงมานีเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์สลับซับซ้อนมากมายชาวบ้านจะเรียกป่าแห่งนี้ว่าป่าซับกระทอนมันเป็นป่าที่คนค้างที่จะอุดมสมบูรณ์และมันก็มีหมู่บ้านตั้งตระงานอยู่กลางพื้นป่าการเดินทางมายังหมู่บ้านแห่งนี้จะต้องเดินทางเป็นวนวนกว่าจะเข้ามาถึงหลายต่อหลายคนบอกว่าหมู่บ้านแห่งนี้คนค้างที่จะลึกลับผลน้อยคนนักที่จะอยากออกเดินทางเข้ามา ด้วยความที่มันอยู่ไกลมากโขทําให้ผู้คนถดถอยใจหากมีใครจะเข้ามาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้คนส่วนใหญ่แล้วมักจะชอบความสะดวกสบายอาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่สามารถเดินทางไปทําธุระส่วนตัวในเมืองได้อย่างง่ายดายแต่สิ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้มันไม่ใช่วิถีชีวิตของตาถวยตาทวยที่ผมจะเอ่ยถึงนี้แกเป็นพลานป่าที่มากประสบการณ์และแกเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวภายในป่า รวมทั้งแกมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพลานป่ามากมายแต่ทว่าปัจจุบันเหตุการณ์ต่างๆทําให้ตาถวยต้องเปลี่ยนเปลงจากพลานผู้ชํานาญการแปลเปลี่ยนเป็นชายแกช่ชราที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านทรับกระทอนวิถีชีวิตในแต่ละวันของแกก็ดําเนินไปอย่างเรียบง่ายไม่ได้วุ่นวายอะไรมากมายปกติแล้วแกก็เป็นคนที่รักสันโดดไม่ค่อยชอบสูงสิงวุ่นวายกับใครนั่นมันเป็นลักษณะนิสัยของคนบ้านป่าบ้านเขาอยู่แล้ว ซึ่งผมก็ได้มีโอกาสบุกป่าฝ่าดงเข้าไปท่องเที่ยวกับแกอยู่หลายต่อหลายครั้งและครั้งแรกที่ผมเข้าไปท่องเที่ยวกับแกนั้นผมก็ไม่ค่อยประทับใจสักเท่าไหร่หรอกครับเพราะถ้าหากจะให้พูดจริงๆผมไม่ชอบคิดหน้าแกเลยด้วยซ้าแกเป็นคนเดียวเลยที่ทําให้ผมเวลาเข้าไปท่องเที่ยวภายในป่ามักจะมีคอตัวแย้งต่างๆมากมายคอยหามหนูหามนี่อยู่ล่ําไปจะทําอะไรสักหน่อยขยับตัวสักหน่อยก็จะมีปัญหา นั่นแหละครับจึงทําให้ผมเบื่อหน่ายกับการเข้าป่าท่องเที่ยวไปกับตาถวยผู้นี้จวบจนกระทั่งเวลาที่ผมได้เผชิญภัยอันตรายภายในป่าและแกก็สามารถนําพาผมหลุดพ้นจากผืนป่าแห่งนั้นมาได้เช่นกันนั่นจึงทําให้ผมเปลี่ยนความคิดใหม่ไปโดยเสียสิ้นเชิงจากการที่อคติกับแกกลับกลายเป็นว่าชื่นชอบการท่องเที่ยวในป่าเพราะมีแกเป็นพลานนาทางทุกครั้งไปการเดินทางในแต่ละครั้งของผมสามารถไว้ใจได้เลย ว่าจะปลอดภัยและจะสามารถมีชีวิตรอดออกมาจากป่าแห่งนี้ได้อย่างแน่นอนพื้นป่าแต่ละที่มันล้วนมีเจ้าป่าเจ้าเขาอาศัยอยู่ทั้งนั้นอยู่ที่ว่าเราจะทําผิดป่าหรือเปล่าหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางพวกนั้นเขาจะใจดีหรือเปล่าบางสถานที่เจ้าที่เจ้าทางไม่ค่อยชอบให้ใครเข้าไปวุ่นวายเราก็ไม่ควรที่จะยุ่มยามเข้าไปมันล้วนแต่เป็นสิ่งที่พรานเก่าๆบอกมาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันล้วนแต่เป็นเรื่องจริง แต่ผู้คนที่เป็นพลานฝึกหัดในสมัยใหม่ต่างละเลยความคิดพวกนี้ไปเสียสิ้นเชิงคิดแต่ว่าพลานเก่าพวกนั้นยึดถือความคิดเก่าๆหรือว่าเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในป่ามันเป็นความคิดที่เก่าคล้ำคลื้อไม่น่าเชื่อถือสักเท่าไหร่สิ่งที่พลานใหม่ๆคิดแบบนั้นนั่นคือการลบหลู่ดูหมิ่นพวกพลานเก่าๆหรือว่าครูผ่านที่คอยสั่งสอนวิชาให้กับพวกเรานั่นเท่ากับว่าเป็นคนที่อากตันอยู่ ผู้คนเหล่านี้แหละครับมักจะได้เจอเหตุการณ์แปลกประหลาดภายในป่ามากมายทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับผีป่าและเรื่องราวเกี่ยวกับป่าอาถรรพ์ที่พลานเก่าหลายต่อหลายคนไม่ได้พบเจอเพราะเขายึดถือธรรมเนียมและปฏิบัติต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นไอพวกที่ชอบดือ้อรั้นหรือฝ่าฟืนมันก็มักจะเจอกับเหตุการณ์แบบนี้เป็นธรรมดาผมเคยได้ยินข่าวว่าพลานหลายคนที่เดินทางเข้าไปในป่าอยากจะเข้าไปในป่าที่มีสัตว์ป่าชุกชุม แต่เมื่อมีโอกาสเข้าไปแล้วกลับละโมบโลภมากลาสัต์ยังไม่คำนึงว่าสัตว์ป่าเหล่านั้นมันจะล้มหายตายจากไปจากพื้นป่าหรือเปล่าสุดท้ายแล้วเจ้าที่เจ้าทางที่คอยปอกป้องดูแลรักษาพื้นป่าแห่งนี้เขาก็ไม่พอใจพิโรดขึ้นมาทําให้พลานป่าพวกนั้นโดนอาถรรพ์จากพื้นป่าบางก็กลับออกมาจากพื้นป่าแล้วนอนสมจับไข้ด้วยอาการไข้ป่าอยู่เป็นเดือนๆหรือบางคนก็นอนเจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุว่าคือโรคอะไร สุดท้ายและเมื่อเวลาผ่านพ้นไปพวกเขาก็ต้องทุกทนทรมานอยู่แบบนั้นจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตหรือบางคนที่บุกเข้าไปในป่าก็ได้เจอกับอาถรรพ์หรือว่าผีป่ามาหลอกหลอนทําให้จับไข้หัวโนออกมาจากป่าจนถึงขั้นสติฟั่นเฟือนเลยก็มีพลานป่าที่ผมรู้จักหลายต่อหลายคนมีนิสัยแบบนี้และปัจจุบันก็เป็นบ้าเสียสติต่อให้จะพาพวกเขาเข้าวัดเข้าว่าทําบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร มันก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรได้เพราะว่ามันสายเกินไปที่จะแก้เสียแล้วมนุษย์เรามีความรู้สึกนึกคิดก่อนที่จะทําอะไรเราควรจะต้องใช้สติปัญญาอย่าให้ความละมโมบลบมากหรือว่าอารมณ์ที่อยากจะได้มาครอบคลุมชีวิตของเรานี่แหละครับมันจะก่อให้เกิดความสูญเสียต่างๆตามอีกมากมายหากไม่เชื่อให้มองดูจากพรานรุ่นเก่าๆว่าเขายึดถือปฏิบัติกันอย่างไรเราก็อย่าเป็นคนที่ออกนอกลู่นอกทาง ทุกอย่างแล้วล้วนแต่มีเหตุผลกงมันทั้งนั้นสิ่งที่เราไม่เห็นใช่ว่ามันจะไม่มีอยู่จริงและสิ่งที่เราไม่เชื่อเราก็ไม่ควรลบหลู่ดูหมินฝากไว้ให้คิดแล้วกันนะครับผมกลื่นมาซะยาวงั้นมาเข้าเรื่องของผมต่อดีกว่าปีนั้นในช่วงหน้าแลงผมได้มีโอกาสเข้าไปท่องเที่ยวกับตาทัวอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากผมได้รับคำาช,ชวนจากผู้เป็นพอ่อว่าอยากจะเข้าไปท่องเที่ยวภายในพื้นป่าแต่ทว่าปัจจุบันพื้นป่ามันก็เริ่มล่อยหอลอลงไป และแกก็อยากจะเข้าไปท่องเที่ยวในพื้นป่าที่แกไม่ค่อยได้เข้าไปท่องเที่ยวมากนักเมื่อแกเอ่ยแบบนั้นออกมาสิ่งแรกที่ผมคิดขึ้นได้นั่นก็คือตาถวยเพราะถ้าหากเดินทางเข้าป่าไปกับแกรับรองได้ว่าท่องเที่ยวในป่าได้อย่างอิ่มหนำสำราญอย่างแน่นอนผมก็เลยบอกกับพ่อแกออกไปว่าผมได้รู้จักพรานป่าคนหนึ่งที่แกอาศัยอยู่ในหมู่บ้านทรับกระทอนและแกก็เป็นพรานป่าที่มีฝีมือดีซึ่งพ่อของผมเองก็ไม่รู้จักตาถวยหรอกครับ แต่เมื่อผมแนะนําแกไปแบบนั้นพ่อของผมก็อยากเข้าไปทําความรู้จักกับแกเห็นผมชอบพูดถึงบ่อยๆอ,อยากรู้กันเชียวว่าแกจะเป็นพลานป่าที่เก่งกาจขนาดไหนผมถึงได้ชื่นชมให้พ่อฟังอยู่บ่อยๆถ้าเองคิดว่าพลานป่าผู้นี้สามารถนําทางเข้าไปในป่าที่มีสัตว์ป่าชุกชุมหรือว่าเป็นป่าที่แปลกใหม่มีอะไรน่าค้นหาเองก็พาข้าเขาไปหาพลานป่าทัานนี้ได้เลยข้าก็ไม่ขัดเองเหมือนกันผู้เป็นพ่อเอ่ยบอกผมขึ้นมา เมื่อผมเห็นว่าแกไฟเขียวผมก็เลยพยักหน้าตอบรับกับการที่จะเดินทางมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านทรับกระอรเพื่อที่จะมุง่งนาเข้าไปหาตาถวยให้แกนำทางเข้าไปท่องเที่ยวภายในพื้นป่าในเย็นวันนั้นผมและผู้เป็นพอ่อได้จัดเตรียมสัมภาระพร้อมกับปืนยาวคู่ใจซึ่งผมจะนำติดตัวไปโดยทุกครั้งเวลาเดินเข้าป่าล่าสัตว์ที่ผมเอ่ยขึ้นมาแบบนี้นั่นไม่ใช่เพราะว่าพ่อของผมไม่เก่งเรื่องการล่าสัตว์แต่อย่างใดแต่ทว่าในช่วงหล,งลงัง แกได้เลิกเข้าป่าไปเสียนานวิชาการเป็นพลานป่ามันก็เริ่มหายไปแกก็เลยอยากให้ผมนำทางเข้าไปท่องเที่ยวแทนเมื่อผมได้แนะนำแกไปอย่างนั้นพอแกก็คงจะเชื่อใจผมเช้าวันใหม่ย่างกาวเข้ามาเยือนผมนำทางผู้เป็นพ่อเดินทางไปยังหมู่บ้านทรัพย์กระท้อนแห่งนั้นอย่างทันทีโดยความมุ่งมั่นว่าเราจะเดินทางไปถึงหมู่บ้านแห่งนั้นภายในวันนี้ผมไม่อยากจะเสียเวลาภายในป่ารอบนอกสักเท่าไหร่แม้ว่าจะเจอสัตว์ป่าโผล่เข้ามาในหลายทางบ้างก็ตาม ผมก็ไม่ได้สนใจพวกมันแต่อย่างใดเพียงแต่ชื่นชมธรรมชาติที่สวยสดงดงามและการใช้ชีวิตของพวกมันเพียงแค่นั้นสุดท้ายแล้วเวลาก็ล่วงเลยมาจนถึงตอนบ่ายแก่ๆพวกเราได้พักกินข้าวกินปลาจากนั้นก็มุ่งหน้าต่อไปยังหมู่บ้านซับกระท้อนอย่างทันทีจนกระทั่งถึงเวลาประมาณห้าโมงเย็นทั้งผมและผู้เป็นพอ่อก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านซับกระท้อนแห่งนี้เมื่อเรามุ่งหน้าเข้ามาถึง ก็หลับรลูได้ถึงบรรยากาศภายในป่าอย่างทันทีมันมีความหนาวเย็นวิเวกวังเวงมากกว่าป่าด้านนอกซะอีกมีน่าละผู้คนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้จึงไม่ค่อยอยากจะไปอาศัยอยู่ข้างนอกสักเท่าไหร่เมื่อผมและผู้เป็นพ่อมุ่งหน้าเข้าไปผมก็มองหาบ้านของตาทวยเพราะว่าตอนนี้สภาพภายในหมู่บ้านมันแปลกไปจากเมื่อก่อนโดยสิ้นเชิงซึ่งมันก็ไม่แปลกหรอกครับนานนับสี่ห้าปีแล้วที่ผมไม่ได้เดินทางเข้ามายังหมู่บ้านแห่งนี้ ครัวเรือนที่อยู่ในหมู่บ้านก็ถูกปลูกเพิ่มมากขึ้นและผู้คนก็ได้ขยายครอบครัวเพิ่มมากขึ้นเช่นกันมีชาวบ้านมาปักหลักปักฐานอยู่ที่นี่เมื่อเห็นว่าสถานที่แห่งนี้น้ําท่าดีชาวบ้านพวกนั้นก็เลยยึดถือกันปลูกบานจากนั้นก็หาที่ทางทําไรทํานาเพื่อประทังชีวิตและเลี้ยงชีพพวกเขาซึ่งในขณะที่ผมมองหาบ้านของตะทัวอยู่นั้นผมก็ได้เจอกับชาวบ้านผู้หนึ่งเมื่อได้พูดคุยกันก็ได้รับรู้ว่าชายผู้นี้คือผู้ใหญ่บ้าน แกมีชื่อว่าผู้ใหญ่แวงซึ่งตอนที่ผมเดินทางเข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้แกก็ให้การตอนรับเป็นอย่างดีผมได้ซักฟ้ายถามแกไปว่าตอนนี้ตาทวยไปอยู่ที่ไหนสุดท้ายแล้วก็ได้รับคําตอบจากแกว่าตอนนี้ตาทวยแกได้ไปอาศัยอยู่ที่ท้ายไร่ของแกเพราะตอนนี้พืชผลทางการเกษตรกําลังงอกงามพวกหมูป่าหรือสัตว์ป่ามันก็ลงมากินหากแกไม่ไปเฝ้าในไรมีหวังต้นข้าวที่แกปลูกไว้มันคงจะเหลือแต่ตออย่างแน่นอน ซึ่งผมก็ไม่รอช้ารีบถามแกออกไปไล่ของตะทวยอยู่ที่ไหนครับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แหวกชี้นิ้วไปทางที่ตะวันออกพร้อมกับเอ,อ่ยขึ้นมาพวกเองเดินไปทางนั้นประมาณหนึ่งกิโลจะเห็นไล่ของชาวบ้านจากนั้นให้พวกเองเดินลองดุมๆเข้าไปเรื่อยๆก็จะพบเจอกับกระท่อมหลังหนึ่งที่ตั้งแต่างานอยู่ริมชายป่าและด่านานั้นนั่นแหละก็เป็นไล่ของตะทวยทั้งพอและผมรีบเดินตามทางที่ผู้ใหญ่แหวงบอกอย่างทันที เพราะตอนนี้มันก็เย็นย่ำม,มากแล้วขืนเข้าไปดุมๆในเวลาตอนกลังคืนอาจจะได้กินลูกตะกวัวของแกก็เป็นได้ใช้เวลาเดินไปแค่20นาทีผมและผู้เป็นพ่อก็เดินทางมาถึงไล่ของตาทวยเพียงแค่อีกฝี่ห้าเมตรก็จะถึงกระท่อมของแกแล้วแต่มันกลับเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นมาเมื่อจูจ่ๆก็มีเสียงปืนลั่นขึ้นมาผมและผู้เป็นพอ่อลีบกระโจนหลบหนีอย่างเร็วไวพร้อมกันนั้นก็หมอบลงกับพื้นดิน ส่วนพ่อนั้นก็ไปแอบอยู่หลังต้นไม้ซึ่งน่าจะเป็นเสียงปืนของตาถวยที่คิดว่าพวกเราเป็นหมูป่าบุกเข้ามากินข้าวในไร่ของแกพร้อมกันนั้นก็ไม่รอชา้าผมรีบตะโกนขึ้นมาอย่างทันทีอย่าพึ่งยิงครับตาถวยพวกเราเป็นคนไม่ใช่หมูป่าหลังจากนั้นเสียงปืนก็เงียบลงไปพร้อมกันนั้นก็มีเสียงตะโกนกลับมาและบอกมึงกามาทําอะไรในไร่ของกูผมเข้ามาหาตาถวยนี่แหละครับ จากนั้นผมก็ลุกตัวขึ้นมาจากพื้นดินตกลงว่าผมเป็นใครผมยิ้มเองครับตาถวยมาจากหมู่บ้านน้องดินแดงตาถวยจําผมได้หรือเปล่าอุนึกว่าใครไอ้ยิ้มปืนถูนนี่เองแกพูดแบบนั้นพร้อมกับหัวเลาะ,ะต่อขึ้นมานั่นคือฉายาของผมที่แกตังให้ในตอนที่ผมเข้าไปท่องเที่ยวในป่ากับแกเมื่อครั้งสมัยห้าปีก่อนผมได้ไปล่าสัตว์แล้วก็นั่งข้างกับตาถวยในระหว่างนั้น แกก็บอกให้ผมยิงหมูป่าที่มันกําลังเข้ามากินดินโป่องอยู่ด้านล่างพร้อมกันนั้นก็ลั่นกระสุนออกไปอย่างทันทีแต่ทว่าปืนเจ้ากรรมของผมมันกลับไม่ทํางานแทนที่มันจะดังปังมันกลับดังแปก๊กนั่นแหละครับจึงเป็นสาเหตุที่มาในฉายาที่แกเรียกผมว่าไอ้ยิ้มปืนถูมามามึงรีบขึ้นมาบนกระท่มกูกรเมื่อตาถวยเชื้อเชิญผมขึ้นไปบนกระท่มของแก ผมก็เดินมุ่งหน้าเข้าไปพ่อของผมก็ออกมาจากหลังต้นไม,ม้ไอ้มมึงคิดอะไรเดินทางมาหากูถึงในไรเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังซึ่งตลอดทั้งคืนนั้นทั้งผมพ่อและตาทวยก็ได้นั่งพูดคุยกันไปและก็ได้บอกกับแกว่าพ่อของผมอยากจะเข้าไปท่องเที่ยวภายในป่าแต่ก็อยากจะเข้าไปกับพลานฝีมือดีและเข้าไปในป่าที่ไม่ค่อยได้เข้าไปเมื่อตาทวยได้ยินแบบนั้น แกก็พยักหน้าตอบรับและบอกว่าพวกมึงสองคนคิดไม่ผิดหรอกที่เดินทางมาหากูรับรองในว่าการท่องเที่ยวในป่าครั้งนี้จะต้องน้ำใจพวกมึงอย่างแน่นอนตาถวยแกก็ยังเป็นตาถวยอยู่วันยังคำ่ำแกคนข้างที่จะมั่นใจในฝีมือการล่าสัตว์และแกก็ไม่ได้เกรงกลัวต่ออันตรายภายในป่าแต่อย่างใดผมไม่ได้เจอตาถวยซะนานตอนนี้ตาถวยอายุเท่าไหร่แล้วครับกูให้มึงทายแล้วกัน ผมว่าน่าจะประมาณ75ได้ละมัง้งส่วนผู้เป็นพ่อของผมก็พูดตามหลังขึ้นมาผมว่าน่าจะประมาณ7 8พอแกได้ยินแบบนั้นแกก็หัวเราะฮือขึ้นมาในลําคอพร้อมกันนั้นก็พูดขึ้นมาว่าตอนนี้กูแปดสิบห้าลโว้ยเมื่อผมและพอด้ยินแบบนั้นก็ต่างนิ่งอึงไม่คิดว่าชายชราผู้ที่มีอายุสูงมากแบบนี้จะยังมีร่างกายที่แข็งแรงและก็ยังกระฉับกระเฉงว่องไวอย่างกับคนหนุ่มๆไม่มีผิด สงสัยแกคงจะมียาดีจากในป่าหรือว่ามีพืชสมุนไพรที่มันเป็นยาอายุวัฒนะบ้างละมังแกถึงได้ยังดูหนุ่มแน่นแบบนี้พวกมึงไม่ต้องห่วงหรอกนะพราว่ากูจะพาพวกมึงเดินไปในป่าไม่ไหวพวกมึงสองคนเดินตามกูมหม่ทันแล้วกันผมเมื่อดินแบบนั้นก็รู้สึกว่าไม่ทันจะได้เข้าป่าแกก็เริ่มขิงพวกเราซะแลว้วจากนั้นเราทั้งสามคนก็ได้พูดคุยกันไปเรื่อยเปื่อยจนกระทั่งแยกแยะกันเข้านอน และก็ต่างตกลงกันว่าจะออกเดินทางเข้าไปในป่าในวันพรุ่งนี้จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเพราะแกเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบปูดพร่ำทำเพลงหากอยากจะเข้าไปภายในป่าก็ไปซะตอนนี้เลยตอนนี้มีอารมณ์กำลังอยากจะไปหากชักช้ากว่านี้เดี๋ยวแกจะเปลี่ยนใจได้จนกระทั่งเวลาเช้าวันใหม่ย,ย่างก้าวเข้ามาพวกเราทั้งสามคนพร้อมที่จะออกเดินทางเข้าไปในป่าครั้งนี้ผมและพ่อไม่รู้หรอกว่าตาถวยแกจะพาพวกเรา เข้าไปท่องเที่ยวในป่าที่ไหนแต่แกบอกว่าการเข้าไปผจญภัยในป่าครั้งนี้มันจะไม่เหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมาอย่างแน่นอนเวลาล่วงเลยผ่านไปเราทั้งสามคนก็ยังคงเดินบุกบันมุ่งหน้าเข้าไปในป่าบรรยากาศหลายรอบตัวจากป่าที่ปลอดโปร่งโล่ง,ลงสบายมันก็เริ่มกลับกลายเป็นป่าที่ล็อกถึบฝูงสัตว์ป่ามากมายที่ออกหากินในเวลาตอนกลางวันมันก็เดินเพ่นพ่านไปมาเหมือนกับว่ามันไม่ได้เกรงกลัวกับพวกเรา ที่เดินเข้าไปในพื้นที่ของมันเลยสุดท้ายแล้วผมก็ได้เอ่ยถามตาถวยขึ้นมาตาถวยจะพาเราสองคนเดินทางไปที่ไหนกันตาถวยแกหันหลังกลับมามองพร้อมกันนั้นก็ยิ้มขึ้นที่มุมปากแล้วก็เอ่ยออกมาว่าปาคมินผมและพอเมื่อได้ยินคําพูดของแกตอนนั้นรู้สึกไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่เพราะหากพูดถึงคําว่าคมิมนคู้คนก็จะพูดถึงเรื่องราวความลี้ลับอาถรรพ์หรือว่าเรื่องราวของคนเล่นของเล่นศิยศาสตร ไม่มีพลานผู้ไหนหรือว่าใครอยากจะย่างกลายเข้าไปยุ่งในป่าเขตประเทศคขมรเลยผู้คนที่เป็นพลานป่าจากประเทศคขมรล้วนมีวิชาอาคมติดตัวกันทั้งนั้นนอกจากจะมีวิชาอาคมเกี่ยวกับป่าแล้วยังมีวิชาอาคมเกี่ยวกับพวกไสยศาสตร์อีกด้วยซึ่งลอยทั้งลอยพลานป่าจากคขมรจะมีของพวกนี้ติดตัวผมเลยพอเมื่อดินแบบนั้นก็ทําใจดีสู้เสือเพราะเราเดินทางเข้ามาในป่าก,กับตะทวยคิดว่าคงจะไม่มีอะไรหรอก แกคงจะพาพวกเราหลุดพ้นจากป่าขมินแห่งนี้ไปได้อย่างแน่นอนการเดินทางในครั้งนี้ใช้เวลาอยู่สองวันเต็มเราก็ได้เดินทางมาถึงป่าแห่งหนึ่งซึ่งป่าแห่งนี้มันตั้งอยู่บนยอดเขาเมื่อเรามองตามช่องเขาก็จะเห็นภูเขาลูกใหญ่ๆทอดเรียงรายกันหลายลูกเช่นกันค่ำคืนนี้เราทั้ง3าคนทำนั่งห้างกันกลางป่าลึกมันเป็นปกติอยู่แล้วที่เราจะต้องระแวดระวังตัวเองและก็ป้องกันตัวเองจากสัตว์ป่าดุร้ายทั้งหลาย มีพลานหลายต่อหลายคนเข้ามาตายเพราะความประมาทหรือบางคนเพียงเห็นว่าช่วงเวลาใกลค้ค่ำก็เลยขี้เกียจสร้างนงางห่างสุดท้ายแล้วก็โดนสัตว์ป่ายวิการเข้ามาทำร้ายจนเสียชีวิตซึ่งเราทั้งสามคนก็ใช้เวลาเพียงแค่ไม่นานห่างเล็กๆที่พอบรรจุทั้งสามคนก็เสร็จสมบูรณ์ซึ่งทำเลที่ตั้งของมันก็ช่างเหมาะเหม่งซะเหลือเกินสามารถมองเห็นสัตว์ป่าได้อย่างทั่วทุกสารทิศไม่ว่าจะโผล่เข้ามาในทิศทางไหน รับรองได้ว่าไม่คลาดสายตาพวกเราทั้งสามคนอย่างแน่นอนว่าแล้วกลางคืนมันก็ย่างกลเข้ามาและก็เป็นดังคำที่ตะทวยบอกไว้ไม่มีผิดว่าป่าแห่งนี้มันจะมีสัตว์ป่าอยู่อย่างชุกชุมพอได้เวลาสักหน่อยพวกสัตว์ป่าพวกนั้นก็จะออกหากินบริเวณพื้นที่ด้านล่างผมคาดว่ามันน่าจะเป็นดินโปง่งพอดูแล้วสัตว์ป่าพวกนั้นมันออกมาหากินอย่างสบายอุราโดยที่ไม่ได้สนใจว่าภายพื้นหลังของมัน จะมีภัยอันตรายย่างไกลเข้ามาเยือนหรือเปล่าสัตว์ป่าจาพวกหมูป่ากระจงเก้งกวางผ่านเข้ามาในสายตาให้พวกเราได้เห็นกันตลอดทั้งคืนเมื่อพวกเราล่าสัตว์ได้อย่างพอดีมือต่างคนก็ต่างวางมือจากการล่าสัตว์เพราะพวกเราเป็นพลานป่าที่รู้จักพอไม่ละโมบโลภมากกับสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าที่ไม่ใช่ของเราเวลาผ่านพ้นเข้าไปในค่ําคืนนั้นมันเป็นอีกค่ําคืนหนึง่งที่มีเรื่องราวแปลกประหลาดเกิดขึ้นภายในพื้นป่า พื้นป่าแห่งนี้มันช่างเงียบสนิทมันช่างแปลกกว่าพื้นป่าบริเวณทั่วไปและแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดในยามค่ํำคืนมันก็ย่างกลายเข้ามาเมื่อเห็นว่ามีดวงตามากมายจ้องมองมาที่พวกเรามันเป็นดวงตาสีแดงกำลังซึ่งมันก็อยู่ทางด้านล่างของหางพวกเราไม่รู้หรอกว่าสิ่งมีชีวิตที่จ้องมองเราอยู่นั้นคือตัวอะไรแต่เพียงไม่ช้าไม่นานเจ้าของดวงตาสีแดงกลพวกนั้นมันก็ค่อยๆทยอยออกมาจากราวป่า เมื่อพวกเราทั้งสามคนได้เห็นนั่นมันคือวิญญาณมากมายที่สิงสถิตยอยู่ในพื้นป่าพื้นที่ภายในป่าคงจะเป็นพื้นที่ของมันเราย่างกรหลายเข้ามาโดยไม่ได้ขอขามาหรือบอกกล่าวมันย่อมเป็นธรรมดาที่เราจะได้พบเจอกับพวกวิญญาณเหล่านั้นพวกมันร้องไห้โหยหวนและเพียงไม่ช้าไม่นานมันก็พยายามปีนป่ายขึ้นมาบนหางซึ่งครั้งนี้มันกลับผิดกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาผีป่ากปกติไม่สามารถที่จะขึ้นมาบนหางได้ แต่เราวิญญาณพวกนี้มันกลับปีนป่ายขึ้นมาได้อย่างง่ายดายเห็นทีข่ขืนอยู่อย่างนี้ต่อไปพวกเราอาจจะได้ตายกลายเป็นผีเฝ้าป่าอย่างแน่นอนตาวยพวกเราจะเอายังไงกันต่อดีครับพวกมึงอยู่นิ่ง,งเฉย,เฉย,เฉยไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวกูจะจัดการกับมันเองนั่นคือคำพูดของตาวยที่บอกกับพ่อและผมซึ่งผมก็รับฟังจากนั้นเพียงแค่ไม่ช้าไม่นานแกก็นั่งเงียบๆเ,เหมือนกับนั่งสมาธิเวลาผ่านไปแค่แป๊บเดียว ผมก็เห็นเหมือนมีอะไรบางอย่างโผล่ขึ้นมาพื้นที่ด้านล่างนั้นเมื่อเพ่งมองดูดีๆมันมีร่างลักษณะเหมือนควายธนูผมกับพ่อสองสัยว่าตาถวยแกเล่นของหรือเปล่าถึงได้มีวิชาพวกนี้ติดตัวอยู่แต่ก็ไม่ได้ถามไถยอะไรแกออกไปควายธนูกับเหล่าวิญญาณผีป่าพวกนั้นได้ต่อสู้กันพร้อมกันนั้นมันก็มีเสียงบริกรรมคาถาเป็นภาษาคามเมนของตาถวยทั้งผมและพ่อขอลุกชูชันขึ้นมาเอาแล้วสี่ระวังผีป่ากับตาถวย ตอนนี้เราควรจะกลัวอะไรมากกว่ากันแต่ผ่านไปแค่ไม่ช้าไม่นานเราวิญญาณพวกนั้นก็ร้องไห้โหยหวนดังอื้ออึงไปทั่วทั้งป่ามันทําให้พ่อและผมหัวใจเต้นระามไปมากกว่าเดิมอีกกลัวว่าหากไม่สามารถจัดการกับมันได้เราจะต้องตายกลายเป็นผีเฝ้าป่าอยู่ในป่าแห่งนี้อย่างแน่นอนแต่เมื่อเวลาผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงเราวิญญาณพวกนั้นมันก็ทยอยหายไปทีละนิดทีละนิดสุดท้ายแล้วก็มีแต่ความเงียบงนัน มีแต่เสียงบริกรรมคาถาภาษาคาเมนที่ยังดังก้องอยู่ในหูสุดท้ายแล้วเมื่อทุกอย่างเงียบสงบไปทุกคนต่างนั่งนิ่งไม่ได้พูดอะไรกันผมและพ่อพยายามออกห่างตาทวให้มากที่สุดเพราะไม่รู้ว่าตอนนี้จะปลอดภัยจากแกหรือเปล่าพวกเองรีบเก็บสัตว์ท่ลามาได้แล้วก็เดินทางออกจากป่ากันนั่นคือคำพูดของตาถวยและเพียงไม่ช้าไม่นานแกก็เดินดุมดุมมุ่งหน้าไปยังลาวป่าผมและพ่อรีบพยายามเดินตามแกไป สุดท้ายแล้วก็ตามเกไม่ทันแล้วแกก็หายเข้าไปในลาวป่าเราจะเอายังไงกันต่อดีครับพ่อผมกับพ่อปรึกษากันข่าวว่าหาทางออกจากป่านี้ดีกว่าเราควรจะเดินลัดเลาะไปตามแม่น้ำำานําลาธารมันคงจะไปออกที่ไหนสักแห่งหนึง่งเมื่อผมและพ่อตัดสินใจกันแบบนั้นเดินทางไปได้แค่นิดเดียวก็พบเข้ากับร่างของคนคนหนึ่งที่ตอนนี้ร่างกายดูเน่าเฟะน่าจะตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองสามวัน ตามเนื้อตามตัวถูกสัตว์แทะกินส่งกลิ่นเน่าเหม็นตลบอบอ,อวนไปทั่วทั้งบริเวณหรือว่านี่จะเป็นร่างของวิญญาณผีป่าแล้วตาถวยหายไปไหนกันเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีใครทราบได้ผมกับพ่อเดินทางไปตามแม่น้ำลำธารเรื่อยๆจนสุดท้ายเราก็ได้มาโผล่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งเราทั้งสองคนก็ได้รับความช่วยเหลือจากชาวบ้านพวกน,นั้นสุดท้ายแล้วชาวบ้านพวกน,นั้นก็นำทางพวกเราไปส่งถึงหมู่บ้านซับกระทอน ซึ่งการเดินทางไปกว่าจะถึงนั้นก็ใช้เวลาอยู่เกือบสามวันเลยทีเดียวเพราะเราเดินออกมาห่างไกลจากหมู่บ้านพอสมควรเมื่อมาถึงผมก็ได้พบกับล่างของตาถวยที่ณตอนนี้ยังนั่งอยู่บนชานบ้านผมกับพ่อต่างตกตะลึงว่าทําไมตาถวยถึงอยู่ที่บ้านได้ตาถวยไปไหนมาทําไมถึงปล่อยให้พวกเราสองคนเดินทางออกจากป่าโดยลําพังพอเข้าสู่วันที่สองที่เดินทางเข้าไปในป่ากูเห็นพวกมันเดินทางมุ่งหน้าไปยังป่าลึก ออกนอกเส้นทางที่พวกเราจะมุ่งหน้าไปกันพอกูลีบตามไปก็เหม็นพวกมึงกูขาดว่าพวกมึงน่าจะโดนวิญญาณผีป่ามาหลอกล่อตามไปที่ไหนสักแห่งตามหาอยู่สองสาวันก็ไม่เจอสุดท้ายแล้วกูก็ต้องถอดใจเดินทางกลับมาที่หมู่บ้านก่อนพมกับพ่อมองหน้ากันอย่างเลือกหลักแล้วตาทวยคนที่นำทางพวกเราเข้าไปในป่าเขมนเขาคือใครสิ่งที่เกิดขึ้นมานั้นไม่มีใครสามารถให้คำตอบได้เลยว่ามันคืออะไร ผมกับพอรู้สึกโชคดีที่สามารถหลดพ้นออกมาจากป่าแห่งนั้นได้วิญญาณผีป่าพวกนั้นมันคงอยากจะให้เรากลายเป็นตัวตายตัวแทนของมันแต่โชคดีที่ดวงเราคงไม่ถึงคาดละมังพวกมันจึงไม่สามารถทำอะไรพวกเราได้ครั้งนี้ถือว่าโชคดีที่สามารถนำพาชีวิตของตัวเองออกมาจากป่าคามินแห่งนั้นได้อย่างปลอดภัยไม่คิดเลยว่าในชีวิตนี้พอและผมจะได้เจอเหตุการณ์ผีป่าในป่าขามนและผมกับพอ ก็ได้เล่าเรื่องรล่าที่เกิดขึ้นให้ตาถวยฟังตาถวยเกฟังอย่างนิ่งเงียบจากนั้นแกก็พูดออกมาโชคดีแล้วที่พวกมึงหลอดพ้นออกมาจากป่าแห่งนั้นได้ดวงชะตาผมมึงยังไม่ถึงขาดละมั้งและหลังจากจบเรื่องนี้ไปพอและผมก็ได้บอกลาตาถวยเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านหากมีโอกาสคงจะได้เดินทางเข้าไปล่าสัตว์กับตาถวยอีกครั้งหนึ่งซึ่งนี่แหละครับ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในตอนนั่งห้างกับตาทวยในป่าคาเมนนายหัวมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สําคัญเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิง่งเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆจากช่องคนขี่เราสําหรับวันนี้กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ